สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม และเพื่อนๆที่ติดตามช่องนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพามาดู นี่ครับ เหรียญรุ่นเจริญพรพิเศษหลวงปู่โต๊ะนะครับ วาระพิเศษนะครับรำลึกห้ามิถุนา ไอ้ห้ามีนาคม หนึ่งร้อยสามสิบหกปีนะครับ หลวงปู่โต๊ะ ออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับนี่นะครับ เป็นเจริญพรพิเศษนะครับเป็นวาระพิเศษด้วยครับวาระนี้ ออกปีหกหกนะครับรุ่นนี้ ไปเราไปดูกันเลยว่ามีเนื้ออะไรบ้าง ในหนึ่งลังลุ้นนะครับ ในหนึ่งลังลุ้นผมเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับรุ่นนี้ ผมจะพามาชมว่ามีเนื้ออะไรกันบ้างนะครับ มาองค์แรกครับรายการที่หนึ่งครับ เนื้อเงิน ลงยาพื้นแดงนะครับ ลงยาพื้นแดงจีวรคุ้ยพื้น หน้ากาก ทองคำ ด้านหลังเป็น ลงยาแดงเหมือนกันนะครับเป็น ผมจะให้ดูได้ยังไง นี่ครับ ด้านหลังก็ลงยานะครับ หลังพัดยศลงยาแดงครับ องค์นี้เลขโค้ดละนัมเบอร์ห้าสิบเก้าครับ เนื้อเงิน หน้ากาก ทองคำ ไปกันต่อองค์ที่สองครับรายการที่สองนะครับ รายการที่สององค์นี้เป็น เนื้อเงิน ลงยาพื้นเขียวนะครับ นี่ครับ เนื้อเงินลงยาพื้นเขียวคุ้ยพื้น หลังลงยาพื้นเขียวพัดยศนะครับ นี่ด้านหลังนะครับสีเขียวครับเลขโค้ดละนัมเบอร์สิบสองนะครับองค์นี้ เนื้อเงิน สวยงามครับ ไปกันต่อ ครับ ไปกันต่อนะครับรายการที่สามครับ รายการที่สาม รายการที่สามเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยาพื้นน้ำเงินนะครับ จีวร ลงยาจีวรด้วยคุ้ยพื้น ด้านหลังเป็นพัดยศสีน้ำเงินอีกนะครับลงยาครับ แล้วก็เลขโค้ดและนัมเบอร์เลขเจ็ดนะครับองค์นี้ รายการนี้มีลุ้นฝังเพชร เก้าองค์ด้วยครับองค์นี้ได้ฝังเพชรด้วยนะครับเราได้ฝังเพชรมาองค์หนึ่งครับ อ่า ไปกันต่อครับ รายการที่สี่ครับ รายการที่สี่เป็นเนื้อนวะลายเสือดำลายเสือนะครับหน้ากากเงินครับ นี่นวะลายเสือครับ นวะลายเสือหน้ากากเงินหลังพัดยศนะครับ เลขโค้ด run number ยี่สิบสี่ครับ ไปต่อรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นเนื้อนวะ ดำ ลงยาพื้นแดงนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ลงยาแดงด้วยครับนี่รายการที่ห้านะครับ รายการนี้เลขโค้ดและ number ห้าตัวเดียวครับ แต่ละรายการที่ผมเปิดไปเมื่อกี้เนี่ย จัดสร้างเพียง รายการละแปดสิบเก้าองค์นะครับรุ่นนี้ อ่ามารายการที่หกครับ รายการที่หกเนื้อนวะเหมือนกันนะครับ เนื้อนวะลงยาพื้น สีเหลืองครับ ด้านหลังก็พื้นเหลืองนะครับ เลขโค้ด run number หกสิบครับจัดสร้างแปดสิบเก้าองค์เช่นกันครับ วาระพิเศษนะครับ อ่า ต่อไป รายการที่เจ็ดครับเนื้อนวะอีกเช่นกันครับ ลงยาส้มครับ ด้านหลังก็ลงยาส้มเช่นเดียวกัน เลขโค้ด run number เจ็ดศูนย์ครับเจ็ดศูนย์ครับจัดสร้างทั้งหมดแปดสิบเก้าองค์นะครับ ไป รายการที่แปดครับ เนื้อนวะลงพื้นม่วงนะครับ ลงยาพื้นม่วงครับ รายการที่แปด เลขโค้ด run number หกสิบสามครับ สิบสาม รายการที่เก้า รายการที่เก้าเนื้ออัลปาก้านะครับ ลงยาพื้นสีเขียวครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เลขโค้ด run number สี่สิบสองนะครับ รายการที่เก้านี่ก็จัดสร้างให้แปดสิบเก้าองค์เช่นเดียวกัน รายการที่สิบเนื้อปาก้าครับ เอาปาก้า ลงยาพื้นม่วงครับลงยาจีวรครับ เลขโค้ด run number องค์นี้เป็น เลขสามสิบเก้าครับ สามสิบเก้าจัดสร้างทั้งหมดแปดสิบเก้าองค์ครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเนื้อบาก้าซาตินครับ ลงยาพื้นน้ำเงินนะครับบาก้าซาติน งานซาตินก็สวยทีเดียวครับ เลขโค้ด run number เห็นไม่ชัดนะครับแป๊บหนึ่งครับ เลขโค้ด run number องค์นี้ไม่ชัดครับ เหมือนจะตอกไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับ ผ่านไปก่อนครับ ต่อไปรายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองไปอาปาก้า ซาติน ไม่ เนื้ออาปาก้าลงยาพื้นแดงครับ ด้านหลังก็เป็นพื้นแดงเช่นเดียวกันเลขโค้ด run number สี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้าจัดสร้างแปดสิบเก้าองค์ครับ รายการต่อไป รายการต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ เนื้ออาปาก้าครับลงยาพื้นน้ำเงินนะครับ ลงยาพื้นน้ำเงิน ทั้งหน้าทั้งหลังลงยาพื้นน้ำเงินเลขโค้ด run number สามสิบห้าครับ รายการที่สิบสามครับเนื้ออาปาก้า ต่อมาเป็นรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เป็นเนื้ออาปาก้าลงยาขอบแดงนะครับหน้ากากทองทิพย์ครับ รายการนี้เป็นหน้ากากทองทิพย์นะครับ เลขโค้ด run number ห้าสิบครับ ห้าสิบนะครับ จัดสร้างแปดสิบเก้าองค์เช่นกันครับ รายการต่อมารายการที่สิบห้าครับเนื้ออาปาก้าครับ ลงยาขอบเขียวนะครับ หน้ากากทองทิพย์ครับ เลขโค้ด run number แปดสิบสี่ครับ การที่สิบห้า ไปกันต่อรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหก รายการที่สิบหกเป็นเนื้อบาก้านะครับ ลงยาจีวรนะครับ ต่อเก้ารอบครับ ต่อเก้ารอบเลขโค้ด run number ห้าสิบครับ โค้ด run number ห้าสิบต่อเก้ารอบนะครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเป็นเนื้อชุบสามกษัตริย์นะครับ เนื้อชุบสามกษัตริย์พ่นทรายครับรายการที่สิบเจ็ด เลขโค้ดแปดศูนย์นะครับ เลขโค้ดแปดศูนย์จัดสร้างแปดสิบเก้าองค์ ต่อไปรายการที่สิบแปดครับ อ่ารายการที่สิบแปดเป็นเนื้อชุบแบ็กโรเดียมครับ แบ็กโรเดียม สี่ เค นะครับ สวยงามนะครับ แบ็กโรเดียม สี่ เค เลขโค้ด number สี่สิบเจ็ดครับสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดจัดสร้างแปดสิบเก้าองค์ครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้า เนื้อชุบสองกษัตริย์นะครับพ่นพ่นทรายลงยาแดงครับ สองกษัตริย์ลงยาแดงเลขโค้ด number หกสิบสองครับ ไป รายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบ เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาพื้นเขียวนะครับ ด้านหลังก็ลงยาเขียวเช่นเดียวกัน เลขโค้ด number ห้าสิบเก้าครับ ห้าสิบเก้า รายการที่ยี่สิบก็ยังจัดสร้างแปดสิบเก้าองค์เช่นกันครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับลงยาพื้นแดงครับ เลขโค้ด number สิบเก้าครับสิบเก้าจัดสร้างแปดสิบเก้าองค์ครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองครับ รายการที่ยี่สิบสอง เนื้อทองทิพย์ ลงยาพื้น สีแดงเลือดหมูนะครับ รายการนี้จัดสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดองค์ครับ หนึ่งลังมีสององค์นะครับรายการนี้ เลขโค้ด number หนึ่งร้อยยี่สิบสองครับ จัดสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ องค์ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับ รายการที่ยี่สิบสามเนื้อทองทิพย์ซาตินครับทองทิพย์ซาติน ลงยาพื้นฟ้านะครับ ด้านหลังนะครับเลขโค้ด number ห้าครับห้าตัวเดียวครับ หมายเลขห้าตัวเดียว รายการนี้จัดสร้าง แปดสิบเก้าองค์เท่านั้นครับ ลังละหนึ่งองค์นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่เป็นทองทิพย์ซาติน ทองทิพย์ซาติน ลงยาพื้นสีน้ำเงินนะครับ ลงยาพื้นสีน้ำเงิน จัดสร้างแปดสิบเก้าองค์เช่นกันเลขโค้ด number เลขสองครับเลขสองตัวเดียวครับรายการนี้ รายการต่อไป รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะครับ เนื้อทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้าครับ เนื้อทองทิพย์เป็นหน้ากากอัลปาก้านะครับ เลขโค้ด run number เจ็ดสิบหกครับเจ็ดสิบหก ทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้าจัดสร้างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดองค์ครับ หนึ่งลังมีสององค์รายการนี้ ไปกันต่อที่ รายการที่ยี่สิบหกครับ ทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้าครับยี่สิบหก องค์นี้จัดสร้างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดองค์เช่นเดียวกันครับ เลขโค้ด run number สี่สิบเอ้ย ห้าสิบห้าครับห้าสิบห้าเลขเบิ้ลครับเลขโค้ด run number ห้าสิบห้า สวยงามนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดเนื้อทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้าเหมือนกันครับต่อโค้ดเฮงครับ รายการนี้ต่อโค้ดเฮง สร้าง สร้างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดองค์ครับรายการนี้ เลขโค้ด run number หนึ่งหกแปดครับหนึ่งหกแปดครับ อ่าใช่ครับหนึ่งหกแปดครับเลขสวยทีเดียว หนึ่งหกแปดครับรายการนี้ ไปยี่สิบแปด เนื้อทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้าครับลงยาขอบเขียวแดง อืม ทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้า เลขโค้ด run number หนึ่งห้าศูนย์ครับเลขโค้ด run number หนึ่งห้าศูนย์นะครับองค์นี้ ไปกันต่อ ยี่สิบเก้าเนื้อทองทิพย์หน้ากากทองแดงครับ เนื้อทองทิพย์หน้ากากทองแดง เลขโค้ด run number สามสิบเก้าครับสามสิบเก้าครับ รายการที่ยี่สิบเก้า รายการที่สามสิบครับ สามสิบเนื้อทองทิพย์หน้ากากทองแดงนะครับ ลงยาขอบขาวดำครับอ่าลงยาขอบนะครับ องค์นี้เลขโค้ด run number หนึ่งศูนย์เจ็ดครับหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด อ่าจัดสร้างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดองค์นะครับ ไปไปกันต่อครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นรายการเนื้อทองทิพย์หน้ากากลุงนะครับ อ่าลงยาขอบสีแดงนะครับลงยาขอบแดง องค์นี้เลขโค้ด run number สี่สิบแปดครับสี่สิบแปด ไปกันต่อที่ รายการที่สามสิบสองครับ รายการที่สามสิบสองเนื้อทองทิพย์หน้ากากลุงนะครับลงยาขอบเขียวครับ องค์นี้เลขโค้ด run number หนึ่งสามเก้าครับหนึ่งสามเก้า อ่า ต่อมา ต่อมารายการที่สามสิบสามนะครับ รายการสามสิบสาม เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาขอบม่วงครับ ลุ้นฝังพลอยห้าสิบเก้าองค์โอ้อันนี้มีพลอยด้วยครับพลอยแดงครับ เห็นไหมครับพลอยแดงนะครับ พลอยแดงอยู่ในจีวรส้มก็เลยดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ องค์นี้เลขโค้ด run number นะครับ หนึ่งหนึ่งเก้าครับหนึ่งหนึ่งเก้าครับอ่าหนึ่งเก้า ไปครับไปกันต่อรายการสามสิบสี่ครับ รายการสามสิบสี่เนื้อทองทิพย์ครับ เนื้อทองทิพย์ ลงยาแดงครับ ขอบนะครับขอบแดงครับขอบแดงขอบน้ำเงิน องค์นี้เลขโค้ด run number ห้าสิบเจ็ดครับห้าสิบเจ็ดครับ อ่ารายการนี้ สามสิบสี่ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะครับ รายการที่สามสิบห้า เป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากลุงนะครับ เนื้อทองทิพย์หน้ากากลุง เลขโค้ด run number เก้าสิบหกครับ เก้าสิบหก อ่า ไปกันต่อรายการที่สามสิบหกนะครับ รายการที่สามสิบหก อ่า เนื้อมหาชนวนหน้ากากบาก้าครับ เนื้อมหาชนวนหน้ากากอัมปาก้า เลขโค้ด run number สามสามแปด สามสามแปด รายการนี้จัดสร้างทั้งหมดสามร้อยห้าสิบหกองค์ครับ สามร้อยห้าสิบหกองค์ เลขโค้ด run number สามสามแปดนะครับ รายการที่สามสิบเจ็ดเนื้อมหาชนวน หน้ากากทองทิพย์ครับ เนื้อมหาชนวนหน้ากากทองทิพย์เลขโค้ด run number หนึ่งเก้าเจ็ดครับ หนึ่งเก้าเจ็ด อ่า ไปกันต่อรายการที่สามสิบแปดครับ รายการที่สามสิบแปดเนื้อมหาชนวนหน้ากากชุบเงินนะครับหน้ากากชุบเงินครับ หน้ากากชุบเงิน รายการสามสิบแปดนะครับเลขโค้ด run number สองหกสามครับสองหกสาม รายการนี้จัดสร้างสามร้อยห้าสิบหกองค์ครับ อ่ารายการที่สามสิบเก้าครับ รายการที่สามสิบเก้าเนื้อมหาชนวนหน้ากากชุบทองครับ มหาชนวนหน้ากากชุบทอง จัดสร้างสามร้อยห้าสิบหกองค์นะครับ เลขโค้ด run number สามสองสามครับสามสองสามครับ ไปกันต่อรายการที่สี่สิบ เนื้อมหาชนวนครับ ดูเข้มขังทีเดียว เนื้อมหาชนวนหลังเรียบนะครับองค์นี้เป็น มหาชนวนหลังเรียบ อ่าเดี๋ยวนะ มหาชนวนหลังเรียบต่อเก้ารอบนะครับ ต่อเก้ารอบเลขโค้ดละ number สิบห้าครับเลขโค้ด number สิบห้าครับลุงนี้ อ่าหลังเรียบ หลังเรียบ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดครับ รายการที่สี่สิบเอ็ด อืม เนื้อมหาชนวนหลังแบบครับอ่านี่เป็นหลังแบบนะครับ นี่เป็นหลังเรียบอันนี้เป็นหลังแบบครับ สวยงามทีเดียวหลังแบบต่อเก้ารอบด้วยครับต่อเก้ารอบทีนี้เลขโค้ดและ number อยู่ตรงไหนเอ่ย ห้าสิบแปดครับเลขโค้ดและ number ห้าสิบแปด ไปเป็น รายการที่สี่สิบสอง สี่สิบสองเนื้อมหาชนวนหน้ากากลุงครับ หลังแบบครับลงยาฟ้าครับ อืม อ่าให้ดูครับ หน้ากากลุงนะครับ หลังแบบครับหลังแบบเลขโค้ดและ number องค์นี้เลขเก้าตัวเดียวครับเลขเก้าตัวเดียวครับ อ่า สวยนะครับ ไปกันต่อรายการที่สี่สิบสามครับ รายการที่สี่สิบสามเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากลุงครับหลังเรียบ ลงยาแดงครับ อ่าลงยาแดงหลังเรียบนะครับเลขโค้ด number สี่สิบสองครับ สี่สิบสองครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ครับ รายการที่สี่สิบสี่ เนื้อมหาชนวนลงยาส้มนะครับ ลงยาส้ม อ่าด้านหลังก็ลงยาส้มเช่นเดียวกัน เลขโค้ด number หนึ่งหกสองครับหนึ่งหกสอง รายการที่สี่สิบห้าครับ นี่ลงยาเหลืองครับน่าจะเป็นมหาชนวนแล้วครับ สี่สิบห้าเนื้อมหาชนวนลงยาเหลืองนะครับ ใช่แล้วครับลงยาเหลืองแล้วก็เลขโค้ด number หนึ่งเจ็ดสองครับหนึ่งเจ็ดสองครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบหกครับ รายการที่สี่สิบหก มหาชนวนลงยาม่วงครับมหาชนวนลงยาสีม่วงนะครับ อ่าเลขโค้ดและ number เจ็ดอะไรวะเนี่ยขอดูก่อนนะครับ เจ็ดสิบสามครับเจ็ดสิบสามครับตรงนี้ ลงยาม่วงเลขเจ็ดสิบสามครับ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดครับ มหาชนวนลงยาเขียวครับ มหาชนวนลงยาเขียวนะครับ เลขโค้ดละ number เก้าสิบ เก้าสิบหกครับเก้าสิบหกครับ มหาชนวนลงยาเขียว อ่าไปที่สี่สิบแปดครับ รายการที่สี่สิบแปดเนื้อมหาชนวนห่วงเชื่อมเงินนะครับห่วงเชื่อมเงินมีห่วงเชื่อมด้วยนะครับ แล้วก็ลุ้นฝังพลอย ลุ้นฝังพลอยจีวรแปดสิบเก้าองค์ครับอ่าฝังพลอยนะครับ สร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดองค์ครับ อืมห่วงเชื่อมเงิน เลขโค้ดละ number ห้าสิบห้าครับห้าสิบห้าเลขเบิ้ลอีกแล้วครับ สวยงาม ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้าครับ สี่สิบเก้าเนื้อมหาชนวนห่วงเชื่อมเงินครับหลังเรียบนะครับอ่าห่วงเชื่อมเงินมาอีกหนึ่งองค์ หลังเรียบเลขโค้ดละ number สี่สิบห้าครับสี่สิบห้าครับ อ่า องค์ต่อมา รายการที่ห้าสิบครับ เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งลงยาเขียวครับ ทองทิพย์ผิวลุ้งลงยาเขียวเลขโค้ด number สิบสามนะครับสิบสามครับ อ่าไปต่อ รายการที่ห้าสิบเอ็ดครับ รายการที่ห้าสิบเอ็ดเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งครับ ลงยาขอบม่วงครับ แล้วก็ คุยพื้นหลังลงยาฟ้านะครับ เลขโค้ดและ number สิบแปดครับอ่า ไปต่อไปต่อเลยครับ รายการที่ห้าสิบสองครับ รายการที่ห้าสิบสอง รายการที่ห้าสิบสองเป็นลันโค้ดโค้ด number ห้าสิบแปดครับห้าสิบแปด รายการห้าสิบสองเป็นเนื้อทองทิพย์ ลงยาแดงขอบส้มนะครับ อ่าลงยาแดงขอบส้ม ลงยาขอบส้ม รายการที่ห้าสิบสามเป็นเนื้อทองทิพย์ครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาชมพูครับอ่าตรงนี้ลงยาชมพูนะครับ เลขโค้ด run number หกสิบเอ็ดครับหกสิบเอ็ดครับ ด้านหลัง เดี๋ยวนะห้าสิบสาม ด้านหน้าเป็น ลงยาชมพู ขอบเหลืองจีวรคุยพื้นหลังเป็นพื้นเหลืองครับอ่า ตรงตามใบรายการนะครับ รายการต่อมารายการที่ห้าสิบสี่ครับ เนื้อทองทิพย์ครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาน้ำเงิน ขอบแดง ลงยาจีวรคุยพื้น หลังพื้นแดงครับ หลังพื้นแดงเลขโค้ด run number สี่สิบเก้าครับสี่สิบเก้าครับ รายการที่ห้าสิบห้าครับ รายการที่ห้าสิบห้าเนื้อสัตตะไม่ตัดปีกนะครับ เนื้อสัตตะไม่ตัดปีกลงยาเขียวครับ ไม่ตัดปีก เลขโค้ด number หกสิบสามครับ หกสิบสาม รายการที่ห้าสิบหกครับ ห้ารายการสุดท้ายแล้วนะครับ รายการที่ห้าสิบหกเป็นเนื้อสัตตะครับ ลงยาเรืองแสงครับนี่เป็นลงยาเรืองแสงนั่นเนี่ย หลังพัดยศ หลังลงยาพัดยศเฮ้ยห้าสิบหก ลุ้นต่อเก้ารอบสิบเก้าเหรียญ ทำไมเป็นหลังเรียบล่ะครับ งงสี่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้มีขีดขีดทับไว้คือหลังเรียบนะครับเนื้อสัตตะหลังเรียบครับ ลงยาเรืองแสงครับ โอเค รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดครับ เนื้อชุบทองโบราณลงยาแดงครับอ่าชุบทองโบราณลงยาแดงเล่นไฟหน่อย ชุบทองโบราณนะครับโอ้สีทองอารามทีเดียว เลขโค้ด run number เลขแปดตัวเดียวครับ อ่าเลขแปดตัวเดียว แสงและไฟผมอาจจะไม่ได้สวยมากครับกล้องผม องค์จริงสวยกว่าในรูปครับ ในในวิดีโอครับ แล้วก็องค์ต่อมา ห้าสิบแปดเนื้อชุบเงินโบราณนะครับลงยาน้ำเงินครับ ชุบเงินโบราณลงยาน้ำเงิน เลขโค้ด number สิบสองครับ วิ่งว่างทีเดียวครับชุบเงินนี่ สิบสอง รายการที่ห้าสิบเก้าเนื้อทองแดงลมดำครับ ทองแดงลมดำพ่นทรายครับ ต่อเก้ารอบครับจีวรฝังเพชรครับ ไอ้ฝังพลอยครับ ไม่ได้ฝังเพชรนะครับเป็นพลอยครับ เลขโค้ด number ยี่สิบเอ็ดครับเลขโค้ด number ยี่สิบเอ็ด อ่าไปมากันถึงรายการสุดท้ายแล้วครับ รายการสุดท้ายโอ้รายการนี้ลายเสือนะครับเนื้อทองแดงลมดำลายเสือครับหน้ากากทองทิพย์ อ่าสวยงามนะครับ เลขโค้ด run number สามสิบแปดครับองค์สุดท้ายนี่เลขโค้ด run number สามสิบแปดนะครับ อ่าสวยงาม อ่าเอาเป็นว่าก็หมดแล้วนะครับ วันนี้ผมมาแบ่งปัน แชร์ให้เพื่อนๆดูเท่านี้นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ วาระพิเศษรำลึก ห้า มีนาคม หนึ่งร้อยสามสิบหก ปีนะครับหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนครับ เหรียญนี้ออกวัดถ้ำสิงโตนะครับราชบุรีนะครับ ชื่อรุ่นเจริญพรพิเศษครับ นี่นะครับ วาระพิเศษด้วยเจริญพรพิเศษด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ในหลายๆช่องทางหลายๆแพลตฟอร์มที่ผมทำ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ